Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the
สวัสดีนะครับให้เราชม LarpMyGame นะฮะผมอยู่ในเกมของ AssassinsCreed หนึ่ง นะครับผมอ่านะฮะนี่เป็น part ศูนย์นะฮะ part เริ่มต้นนะครับผมเนื่องจากว่าผมเคลียร์ภารกิจไปหมดแล้วนะฮะคือก็จะแค่มาบอกว่าเกมนี้นะฮะจะเป็นเกมต่อไปที่ผมจะ cast ต่อจากว่าซาก้านะครับผมก็มารับชมกันเลยนะครับอ่าฮะอยู่ไหนเนี่ยอ่านี่อยู่ในเครื่อง Animus นะครับผมตอนนี้นะฮะเคลียร์แล้วนะฮะคือจะมีบางจุดนะฮะที่แบบว่าเหมือนกับผมยังเคลียร์ไม่หมดอ่ะอ่าว่างั้นก็ได้นะฮะอย่างเงี้ยฮะโหนี่เหลือเยอะมากเลยเนี่ยอ่าฮะอันนี้แล้วกันอ่ะเด็กๆไหมฮะ replay replay memory yes <coughs> โอเคนะฮะ
Take your time. When moving slowly, you reduce your, ch- your chances of attracting unwanted attention.
ก็ มีอะไรมากฮะเกมนี้ ผมจะพูดแบบเหมือนกับว่าบ่นๆไปบ้างนะฮะก็
Come in, Altair.
เพื่อความ สนุกในการ
I trust you are well rested?
รับชมของผู้ชมนะฮะผม
Ready for your remaining trials?
คือ
I am,
บอก ตรงเลยนะ
but I'd speak with you first.
ผมเนี่ยเป็นคน อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเลยแปลไม่
I have questions.
ค่อยเก่งนะฮะก็
Ask them. I'll do my best to answer.
ช่วงนี้ผมก็จะมาแค่
The Merchant King of Demas murdered the nobles who ruled his city.
แนะนำ ว่าเฉยว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็
Majd Addin in Jerusalem used fear to force his people into submission.
จะขอข้ามฉากนี้ไปนะครับ ผม เอานะฮะก็กลับมาแล้วนะฮะก็เมื่อกี้ฮะมันคือพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนโลกใบใหม่นะฮะให้เป็นโลกที่ดีขึ้นนะฮะแล้วมันก็ให้ของขวัญเรามาครับเป็นอาวุธดาบเอ่อเหมือนกับว่าจะป้องกันการบล็อกของศัตรูได้นะฮะผมสันนิษฐานว่างี้นะฮะอ่านะฮะก็เราก็ต้องไปทำตามภารกิจนะฮะอ่าฮะอ่าฮะ
Merely hold your blade, become one with it.
เดี๋ยว
He running from that old running?
อยากซ้อมอะไรนะตอนนี้
He's going to run into someone.
อ่ะ ของนอกเมืองมันก็จะให้เป็นม้าเหมือนกับส่งทางนะฮะขอไปที่นี่แล้วกันนะครับ
I wonder.
ชอบที่นี่ที่สุดนะครับในเกมนะฮะผมรู้สึก
Use counterattacks when faced with multiple enemies to gain the advantage in combat.
มีทหารเยอะดีผมชอบ มีความไวไฟไหม อ่านะฮะไหนๆก็ไหนๆนะครับผมขอ spoil เรื่อง Assassin หน่อยนะฮะคือ Assassin เนี่ยเกิดในช่วงสงครามครูเสดใช่ป่ะเป็นสงครามศาสนาระหว่างอิสลามกับคริสต์เออก็ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะเป็นสงครามที่ยาวนานที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะฮะสู้กันเป็นพันๆปีนะฮะก็จะสังเกตว่าอู Assassin นะฮะเอ้ยนายไปมือหน่อยดิเห็นไหมฮะนิ้วนางมันหายไปเห็นไหมฮะคือมันเป็นกลไกของอาวุธของมันนะฮะก็คือแบบว่าคุณสังเกตก็ได้นะฮะเวลาคุณงอข้อมือนะฮะนิ้วนางมันจะติดกับข้อมือเห็นไหมได้ยินเอ่อเห็นไหมฮะลองดูงอดูนะฮะ ถ้าเกิดมันติดอย่างนั้นอ่ะ มันก็จะไม่สามารถชักมีดออกมาได้ใช่ไหมมันเลยต้องตัดนิ้วนางออกไป นะฮะ แล้วผมก็เป็นคนชอบบู๊ด้วยนะ อันนี้เป็นหลักเลยฮะชีวิตจิตใจเลย เดี๋ยวเหาะดาบมาครับ เดี๋ยวก็วิ่งไป ควงแม่งควงแม่ง โจะ โจะโจะ อะไรอะไร อืม หลงไส้เลย อืม เออ เออฮึ อะไร จึ๊บ จ้า ไม่ ปาดคอแทงเข่า ฮึบอ้า เฮ้ย โง่วิ่งเข้ามาหาทำไมอะไรอะไรอะไร อะไรอะไร ปล่อยมันหนีไปครับผม จากนั้นก็ บีบีสังหาร บีบีสังหาร มันเป็นตายนะ โอเคครับ เมื่อมีคนสงสัยแล้วฮะ เราทำไงฮะ เพื่อ อะไรเนี่ยฟันม้าทำไม มันไม่เกี่ยวอะไร อะไรผมชอบบูครับผมก็ชอบบู บอกแล้ว Assassin ไม่เคยทำตามภารกิจมันหรอก บูอย่างเดียวครับผม สเตปตรงผมรู้จักผมบู ขอมีเรื่องให้โดบก็พอ เกมก็สนุกได้เย่ นี่ไงอืม อืมเป็นเลยตรงนี้นิดไม่เป็นไร เออเดี๋ยว จะ จ้า ฮึบ อะไรอะไรอร่อย อืม หนีไปเลยหนีไปหนีไป ไปไกลเลยไปไกลๆไปนรกเลย คือปกติแล้วมันจะให้เราแฝงตัวเป็นนักบวชเข้าไปใน แดนใช่ไหมฮะแต่ผมไม่ครับ ผมจะทำนี้เสมอฮะ
I will make you bleed!
เย่ สะใจโว้ย
You think you can lose me?
โอเคมาเลย แล้วพานี้มาบูให้ดูนะครับ อะไร อร่อยอร่อย ลดไปสามหลอดแล้ว แต่เล่นมาไม่เคยตายนะเว้ย จำไว้ด้วยกูคือใครกู Assassin นะเว้ย อืมอืม อืม rate ตกนิดๆ frame rate ตก frame rate ตกเพราะพวกแกคนเดียวเลย สักครู่ ไป ไป มันโหนกเก่งอะไป ตายครับ สงสัยสะดุดก้อนหิน เอาจริงนะเมื่อกี้ผมดูไม่ออกว่าผมปาโดนหรือเปล่านะ เฮ้ยเพื่อนเข้าไปเลยมาไม่เป็นไรหรอก ไม่โดนยากนี่หรอก อ่านะฮะผมรู้สึกว่าไม้มันเข้าไม่ได้นะฮะ ไม่เป็นไรครับ ผมตัวเปล่าเอาไปได้ โอเคครับ จากนั้นก็ หาเรื่องกับทหารชอบ นี่นี่ นี่แน่ อืม อืมอร่อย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  มาอีกใครใคร เจอได้ให้หมดให้หมด โอเคครับ ทางโล่งนะฮะ อ่าฮะ ขอหาที่จบแบบสวยๆก่อนนะฮะเดี๋ยวเออทำไปทางพางไปก่อนก็ได้ อ๋อแถวนี้แล้วกันผมชอบ โอเคครับ ผมจะวิ่งไปแถวนั้นถ้าเจออะไรแปลกๆผมก็จะมาโชว์ให้ดูว่าความเกลียด Assassin ภาคนี้เป็นไงนะฮะ อ่ะผมเจอธง โอ้ โด ระหว่างทางไปผมมักจะเจอปัญหาเสมอนะฮะผมก็จะทำนี่กับศัตรูครับ แล้วก็โดดลงไป เกาะ อืม
He's gonna hurt himself, and when he...
เมื่อเจออีก ผมก็ทำนี้อีกเสมอนะฮะ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งนี้มาหันหลังให้ก็
I'll cut you down!
เอ้ยมันรับได้โอ้ยอย่าตกอย่าตกอย่าตกนั่นอันโอ้โหเออ โอ้ย เขาเงี้ยครับผมชอบสเตลมันอะไรก็จะเอาอย่างเดียวเลย อืม โอเคครับ มีคนเห็นฮะ เดี๋ยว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  มีคนมา มาอย่างนี้ก็สวยสิพี่ อืมมีก็ชนะมึงได้แล้วแค่นี้แค่นี้แค่นี้ ฟิว ติด อะไรอะไรบั๊กบั๊กอ่ะ โอเคครับมีหมดแล้ว ช่างมันนะฮะ ไปตามจุดหมายเราต่อนะฮะ เมื่อผมเห็นตูดผมรู้สึกอารมณ์ทันทีนะฮะ ผมมักจะเกิดอารมณ์เสมอนะฮะผมเลยต้อง อะไรเนี่ย มาหันทำไมเอาตูดเอาตูดมา อุ้ย อะไรมีเจอโจรอยู่ เฮ้ยรอกันนะตัว ตูดตูดตูด เรียบร้อยครับเสร็จติดตูดแล้วครับ เล็งต่อไปเล็งต่อไปเล็งต่อไปเอ้า แค่มีก็พอแล้วพวกมึงอ่ะอืม อืมอืมอืมโอเคไป ผมมักจะเจออุปสรรคอีกแล้วนะฮะเสมอตลอดเลย ผมเลยต้องทำ เป็นอาเบะ แทงหลัง <laughs> เวลาฆ่าคนครับทุกคนจะเป็นเกย์กันหมดครับเพราะชอบแทงหลัง อืมเห็นเงียบ เมื่อกี้เพิ่งฆ่าไปมันยังมาอีกเหรอเนี่ยอะไรวะตกไปตาย เย่ เมื่อผมลงข้างล่างแล้วนะครับผมมักจะเจอทหารเสมอฮะถ้าเหลือทหารคนเดียวแล้วก็
Heathen! This is where you die!
อะไรอะไรครับ โอเคครับ เก็บไปหน่อยนะฮะ เอาจริงๆนะเมื่อกี้ผมเฟลนะผมไก่ใช้มีด assassin นะ <laughs> โอเคครับตอนนี้รู้สึกมีดจะหมดแล้วฮะต้องไปหามีดเพิ่มนะฮะ อีกหนึ่งสาเหตุที่ผมคิดว่า assassin เป็นเกย์นะฮะเนื่องมาจากการกระทำของ assassin เป็นส่วนใหญ่นะฮะ คือเวลามีดหมดแล้วนะฮะ ตูดสวย โอเคนะฮะต้องไปหาโจทย์ต่อไปนะฮะผม ตอนนี้ผมเห็นหนุ่มรูปหล่อกำลังเดินมาหาผมนะฮะ ผมรู้สึกอารมณ์นะฮะ ผมก็เลยต้องรีบ
Are you blind?
สวัสดีจ้าหน้าตาหล่อๆจริงๆนะเธอ
We
แป๊บนึง รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงโอเคนะฮะตอนนี้รู้สึกจะเจออีกคนนะฮะ โดแม่ง โอเคครับ อ่านะฮะ ในจุดหมายของเราครับ ก็คือ ไปตรงนู้นนะฮะ ระหว่างทางผมจะเจอเสมอเลยตลอดเลยนะฮะ
It's forbidden for you to be here.
เมื่ออยู่ใกล้ขนาดนี้แล้วผมต้องเดินลองหาสักสองก้าวหันไปหามันแล้วปามีด มันก็ตาย โง่แฮร์รี่ยิงโดนกูก่อน โดดลงเหว ไม่รู้ทำไมครับการกระโดดแต่ละครั้งทำไมต้องมีฟางมาตลอดเลยผมยังสงสัยชีวิตอยู่เลยนะครับว่า ถ้าเกิดมีวันหนึ่ง คนมาเสือกเห็นฟางพอดีอ่ะจะเกิดอะไรขึ้น แต่มันก็ไม่เคยเกิดขึ้นครับเพราะมันเป็นเกม <laughs> โอเคครับเดินไปต่อกันเลยนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้เจอเป้าหมายนะฮะคือตรงปราสาทที่สูงสุดในเกม Assassin ผมก็ว่าได้นะฮะเป็นที่ที่แท็กที่สูงสุดเลยนะฮะผมก็จะไปตรงนั้นนะครับผม เฮ้ยตกน้ำ assassin กลัวน้ำครับเพราะเป็นแมวโดนช่วยกูด้วยตื่นๆขนาดนี้กูยังตกตายเลยแหละ <coughs> อยู่นี่ คือ Animus เลยนะฮะตอน
Use throwing knives to deal with distant enemies.
นี้ โอ้ย เห็นเครื่อง Animus แล้วผมคิดถึงตอน Art Online มาทันทีเลยนะฮะ โอ้โหมาไกลขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย เดี๋ยวผมก็ยังพยายามต่อไปนะฮะ และตอนนี้ผมกำลังอำพรางตัวครับ โดยการทำตัวเองให้เหมือนปลามากสุดนะเห็นปลาในบ้านนะฮะ เนี่ยครับคือการพรางตัวของ assassin ของผมนะฮะ เนียนมากนะฮะก็ต้องไปต่อกันเลยนะครับผม และนี่คือจุดที่ผมเพิ่งตายเป็นสดร้อนๆเลยนะฮะเนี่ยโอ้โห กำลังเย็นชื่นใจนะฮะ <laughs> โอเคไปต่อกันเลยนะฮะตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้วนะฮะอ่า เดี๋ยวโจทย์พอดีเลย ขออนุญาตนะฮะ เฮ้ยเพื่อน โห เราเห็นแมลงวันไปหานาย อะไรวะโดนยุงกัดตายแล้ว โอ้โห สุดยอดนะฮะไข้เลือดออกสมัยนี้ไว้ใจไม่ได้นะฮะ ไม่ธรรมดาจริงครับที่จะลูกชิ้นด้วย โอ้ เดี๋ยวลูกชิ้นและขอเส้นได้ไหม อื ยังเล่นต่ออยู่เนาะ อ่ะค่ะฮะ ระหว่างทางผมก็เจออะไรมาเยอะนะฮะก็เพิ่งมาเจอครั้งนี้นะฮะที่รู้สึกเหมือนกับว่า ผมกินได้ อ่า เดี๋ยวคนให้ตูดแล้ว วิ่งไป ข้างหลังเออบิน ไม่เข้าใจทำไมเวลาคุณโดนตุ๋ยทำไมมันต้องสุดไปตลอดเลยไม่เข้าใจเป็นไรกันวะครับ อืม เจอเจอเจอ เจอกินขึ้นไปอ่า แมงวันน่ะ อ้าวผมเตือนแล้วนะ อ่ะเจออีกแล้ว ปิ้วแช่ ตายกันแล้วโอเคครับปราสาทอยู่นู่นฮะ ผมอยากจะบอกว่าเวลาลงมาทีไรครับผมก็จะเจออย่างนี้ตลอดนะฮะผม ต่อให้คุณอยู่สูงอยู่เตี้ยอยู่ต่ำแค่ไหนก็ตามถ้ามีฟางอยู่ข้างล่างแล้ว คือฟางแค่นี้มึงตกมามึงก็ตายแล้วนะอย่าทำตามนะครับผม คือเหตุการณ์เกิดขึ้นไวมากครับผมเจอ ดงทหารครับผมก็เริ่มจาก หนึ่งคน จากนั้นผมก็ได้เวลาบูนานๆทีได้สักตัวขอทีเถอะ ตูดตูดไม่เอาตูดเอาหน้าแล้วชอบ เปลี่ยนใจเป็นเกย์แล้วเว้ย ชุดสวยนะซื้อที่ไหนเออไม่ขาย เมื่อกี้มันถีบอะไรกู เยอรมันก็ อืม จะ อืมอ่าสกิลชักโลก อืออือ อือดูดีนะฮะเกมนี้เหมือนกับ จี ที เอ ย้อนยุคเลยไม่รู้ เฮ้ยอ้าอือ ไม่น่าคบเพลิงเลยโอ้ย อร่อยตัดเอ็นขาอืม ร้อย ตายปะ เย่ ครับไปจุดหมายต่อต่อเลยครับณจุดนี้นะครับผมอยู่ตรงหน้าปราสาทนะฮะ ที่ใหญ่สุดในแอสซินเลยนะฮะ ผมก็เจอกับ หนุ่มหล่อบางคนนะฮะผมก็เลยต้องพยายาม แฝงตัวเข้าไปนะครับอุ๊ยเพื่อนขออู้แป๊บได้ไหมฮะ เอ้ยเพื่อนเราก็อยากอู้อ่ะ จัดไปกูมียานอนหลับให้ อย่าตื่นนะเว้ย เฮ้ยทหารกูชอบ มาอร่อยอร่อย อืมอือ แล็บเอ็ดอ่า อืมเสร็จหนึ่งเสร็จไปอีก อือเอ้ยเอาไม่ตายทีว่าอู้ไหว้ครูนานไปหน่อยโทษครับ อืมอืมอุ้ยเฟรมเรทตกนิดๆอือ นี่ไงถีบอันทะอุ้ยเพิ่มความหยาบ เฮ้ยเราก็หยาบเยอะแล้วนี่หว่า โอ้ย ต้มยังกะตุ๊ดอะไร เอาไปนี่ เหลือเราสองคนแล้วนะ ขอโทษเพื่อน กูหอมแก้มมึงก่อนตายมึงตัวได้ปะ โอเคครับ อ่านี่ฮะ ทางลัดเลาะขึ้นก็ไม่เหมือนชาวบ้านนะฮะต้องอ้อมทางนี้นะฮะ นะฮะเจอฟางนะครับแสดงว่าเราต้องลงทางนี้แน่นอนนะฮะ โอเคครับ โอเคครับปีนไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ถึง ไม่วันใดก็วันหนึ่งนะฮะ ทำไมต้องทำไมถามจริงนะฮะ การสร้างสถานที่ในเกม AssassinsCreed เนี่ย คือพวกคุณนี่สร้างสถานที่ AssassinsCreed ได้โดยเฉพาะเลยนะเนี่ยรู้ป่ะ <laughs> โอเคฮะ อืมเจอแล้ว อ่ะ ปีนต่อปีนต่อปีนต่อ อืมอืม
You've no reason to be here.
เฮ้ยมีใครเห็นฮะมีใครเห็นฮะ
Leave now. Come no further.
เดี๋ยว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 
This place is restricted. Be gone!
อ้าวผมรู้สึกเหมือนกับ
Assassin! He just killed...
อ้าวอยากหลับมากใช่ไหมจัดไปครับ
Leave this place!
รีบบินสังหรณ์ เฮ้ย ปักดาบมาแล้วแล้วก็โดดไปเทคดาวมีเซนเซอร์แป๊บ โอเคครับหมดทหารแล้วนะฮะ นี่ฮะจุดยอดจุดสุดยอดของทุกสรรพสิ่ง ใกล้สำเร็จแล้วอีกนิดเดียวจะเสร็จแล้ว เสร็จไปสามทีแล้วขออีกทีนึงได้มั้ย อืมอืมอืม จ้า นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวถึงแล้วจะถึงแล้วถ้าตกนี่กูโป้งนะเว้ย ดีนะฮะที่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ข้างบนนะฮะเพราะมันจะชอบปาหินลงมานะฮะ อืมไกลแล้วไกลแล้วเพื่อนไกลแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเพื่อนถึงแล้วถึงแล้ว คือถ้าเป็นผมนี่ผมลงเป็นลมตายแล้วเนี่ย โอ้ เนี่ยฮะ จุดสูงสุดของทุกสรรพสิ่งนะฮะ สูงกว่าระดับน้ำทะเล เยอะเลยอะผมว่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะถึงแล้วถึงแล้วอืม โอเคนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ณจุดจุดสูงของสรรพสิ่งแล้วนะฮะ ผมมองเห็นทุกรอบทิศทางในเมืองนะฮะ แล้วอ่ะจะโอ้ยดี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 เมื่อกี้เสียวโอ้โหใจตกตกตะตุ่มเลย โอเคนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะแต่ part นี้ ก็ มาโชว์เฉยนะครับ ว่า AssassinsCreed มันมีอะไรดีบ้างนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามส่งต่อกันด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะขอเน้นอีกรอบนะฮะ Subscribe ครับ Subscribe ครับอะไรก็ช่างแม่งอะเรียกถูกถูกเถอะ ก็อย่าลืม ติดตามคลิปผมต่อไปด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เฮ้ยผิดที่เฮ้ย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 แย่อนาถตายวะเฮ้ย